ดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่นี่ก็เหมือนกันในชุมชนเนี่ยนะครับขึ้นป้ายต้อนรับเลยนะฮะต้อนรับมือปืน
เฮ้ย
ต้อนรับนักค้ายาเสพติด
ไม่
ต้อนรับโจร
ทำไม
ไปดูป้ายไหมไปดูป้ายไหม แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคุณผู้ชม
ล่ะ โอ้โหคือแบบลงทุนมากเลยนะ
เนี่ย
ยินดีต้อนรับคุณโจรนะคะยาเสพติดมือปืน
คุณป้าเขาบอกเหลืออด
หมู่บ้านยาเสพติด นี่ยังไง
ขึ้นประชดเลยอะว่ามาเลยเสียดสีเลย
เสียดสีกันแบบแรงๆแบบนี้เลย
นี่นะฮะอยู่ที่อำเภอควนขนุนนะฮะจังหวัดพัทลุงนะครับชาวบ้านหมู่10เขาบอกว่าอดกลั้นอดทนอดกลั้นสุดแล้วเหลืออดแล้วนะฮะขึ้นป้ายไวนิลประชดเจ้าหน้าที่รัฐเลยนะครับ
โอ้
เขาบอกในหมู่บ้านเนี่ยมันมีการแพร่ระบาดของยาเสพติดเยอะ เจ้าหน้าที่ไม่จับกลุ่มแต่ไปจับกลุ่มชาวบ้านที่ลักลอบซ้อมชนโคกัน
เจ็บตรงนี้ด้วย
ชาวบ้านเขาบอกว่ามันเป็นวิถีชีวิต
ค่ะ
เป็นวิถีชีวิตนะตำรวจเจ้าหน้าที่ก็น่าจะเข้าใจว่าเป็นวิถีชีวิตแต่ในช่วงโควิดแบบนี้ เจ้าหน้าที่ก็ ห่วงเรื่องของการระบาดการแพร่ระบาดของโรคโควิดด้วย
ค่ะ
ก็มาจับแต่ที่ชาวบ้านเขารู้สึกมีความรู้สึกว่าโอ้โหมันต้องขนาดนี้เลยเหรอจับแล้วไม่ให้ประกันนะ
อ๋อ
ลูกหลานเนี่ยนะฮะติดคุกไม่ให้ประกันแต่ยาเสพติดเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยเต็มหมู่บ้านเต็มพื้นที่ทำไมไม่จับ
โอ
นี่ฮะคุณป้าวาสนาเลย
้ ใช
ขึ้น่ป้ายแบบนี้เลย
แกบอกแกแค้นมากแกเป็นคนลงทุนเอาป้ายไวนิลมาติดไว้หน้าบ้านแบบนี้เลยแกบอกว่าโอ้โหยานี่แรงจะตายในพื้นที่เนี่ยโหผู้ปกครองหลายคนนี่น้ำตาตกเลยนะลูกหลานตัวเองเนี่ยเสพยาติดยานะคะแล้วแกก็บอกว่าคือตอนที่อย่างที่จามอนบอกนะตอนที่ไปสนาม
อืม
ชนโคเนี่ยนะคะซ้อมกันไม่กี่คนจับกันจังเลยตำรวจมากันจังเลยจับกันจังเลยแต่ยาเสพติดเนี่ยเกลื่อนหมู่บ้าน
อืม
ไม่ยอมจับกุมนะคะแล้วแกก็บอกว่าเนี่ยคือมันเป็นวิถีชีวิตจริงๆทุกครั้งโดนจับเนี่ยแกก็บอกนะไอ้ที่ชนโคเนี่ยที่แกไปโดนจับแกก็จ่ายเงินเจ้าหน้าที่ทุกครั้งอ่ะ
อืม <laughs>
ก็จ่ายทุกครั้งอะนะคะแต่ครั้งเนี้ยเจ้าหน้าที่บอกขอจับนะคุณป้าบอกแบบนั้นน่ะ
ครับ อ๋ออ๋อ
นะคะแกก็เลยบอกว่า มันเจ็บใจจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงคุณป้าที่เป็นคนลงทุนติดป้ายนี้หน่อยค่ะ
ครับ
ความรู้สึกคนหรือโลกความรู้สึกว่า เวลายาเสพติดก็ใกล้กันบ้านเราเมืองแล้วนายไม่สนใจปล่อยนี่ใต้รูปมาใต้รูปว่ารุงมาแล้วทีออก
อือฮึ
มาใต้รูปแล้วใต้รูปชาวบ้าน วัวหลักว่างวัวแล้วก็นัดว่างวัวคนแก่ที่ห้าคนนี่แหละแรงออกไปตายแล้วไอ้เพื่อนก็แจ้งไปแต่นายไม่มา นายว่าอยากไปยุ่งกับไอ้โบอันตะปานแล้วเล่นกับปลาเองนี่
อืม
แม่ละกับปลาเนี่ยยืนแรงอยู่แบบนี้ก็ใต้รูปกันเลย
ครับ
ตึงกับมันมาตึงหยัดแมมหยัดมันก็ได้จริงอะไรนะไม่ใจไหวให้จับที่ข้องเปื่อนก็ให้จับหลงมันกันนี่ ไอ้ไหนจับไอ้ได้นี่มันก็ไม่ใจสนใจนี่คือมันโกรธนั้นมันไม่ให้ตั้มมัน แต่นี่กลางนั้นเนี่ยเปื่อนมายิงบ้านยิงไรนายว่าใจไม่แจ้งว่าแจ้งกับไร ก็มายิงบ้านนั้นแรงเรื่องยาเสพติดนั่นตุกยิงบ้านเลยอันนี้ติดอันนี้ก็ไม่รู้อย่างไรลาวนี่
ยาวเลย
บ่นเลยก็เหมือนกับเนี่ยนะไม่จับที่ยาเสพติดไม่จับอย่างที่เล่าไปเนี่ยนะฮะแต่เรื่องแบบนี้เนี่ยมาจับก็เลยขึ้นป้ายแต่ล่าสุดเนี่ยฝ่ายปกครองเห็นบอกว่าไปประสานแล้วนะให้เอาป้ายลงอย่างนี้มันเสื่อมเสียกับชุมชนด้วย
บ่นยาวเลย ค่ะ ค่ะ แล้วตรวจยาเสพไปจับยาเสพติดที่เขาปะล่ะ
เนี่ยผู้กำกับบอกว่าที่ผ่านมาก็ไปนะผู้กำกับสภ.ทะเลน้อยเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็มีการจับกุมเรื่องของยาเสพติดอยู่บ่อยครั้ง
อืม
แต่เรื่องปัญหาลักเล็กขโมยน้อยอะไรโจรอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้มีการแจ้งไว้เยอะเลยนะผู้กำกับว่าอย่างนั้นเนี่ยนะฮะเขาบอกปัญหานี้มาจากปัญหาเดียวเลยคุณป้าน่าจะมีความคับแค้นใจนะฮะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยไปจับเรื่องของการพนันชนโค
อื ม
ก็เลยไม่พอใจเจ้าหน้าที่
อ๋อ
ผู้กำกับเขาก็ว่าอย่างนั้นนะเขาบอกเดี๋ยวจะเรียกป้าเนี่ยนะฮะมาคุย
ค่ะ
ว่ายังอยากให้ตำรวจช่วยอะไรยังไงมีปัญหาอะไรปรับความเข้าใจกัน
เออ ได้คือป้าก็คงจะเรียกร้องแหละอย่างนี้ถ้าเกิดงั้นพี่ตำรวจช่วยไปขยันจับยาเสพติดในพื้นที่ให้คุณป้าหน่อยนะคะ
แสดงว่าคุณป้าก็ต้องมีข้อมูลให้นะอย่างเงี้ย
ต้องมีข้อมูลให้นะคะ